แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก แล้วก็จมูกอ่ะตรงจมูกเนี่ยมันจะรู้สึกแน่นไปหมดเลยค่ะ เวลาพี่มีอาการ ซึ่งถ้าเวนโทลินเอาไม่อยู่ต้องไปโรงพยาบาลแน่ๆ แล้วเคยถึงขั้นเกือบเสียชีวิตครั้งหนึ่งที่ที่โรงพยาบาล เพราะหลอดลมตีบจนแบบหดเกร็งพี่ยาพรพรหมเทียมชูนะคะ เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ แพ้ง่าย พูดง่ายๆเลยว่าเจอฝุ่น เจอแป้ง เจอน้ำหอม ก็จะมีอาการแบบหายใจไม่ไม่ออก ก็คือเป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้นั่นเองค่ะ ร้อนมากก็เป็น อากาศเย็นมากก็เป็น พอร้อนปุ๊บมันรู้สึกว่าเราแน่นหน้าอกแล้วหายใจไม่ออก แล้วเรารู้เลยว่าหลอดลมเริ่มจะตีบอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้ตลอด แล้วก็พี่ก็จะใช้ในเรื่องของการขยายหลอดลมด้วยเวนโทลินนะคะ ซึ่งแบบเป็นการใช้ฉุกเฉิน ซึ่งจริงๆหมอหมอไม่ไม่อยากให้ใช้ แต่ว่ามันก็ต้องพกไว้อะค่ะ โรคหอบหืดภูมิแพ้เป็นมานานตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ หอบมากๆฉุกเฉินมากๆพี่ยาก็ต้องไปโรงพยาบาลค่ะ ต้องใช้เครื่องพ่นทางโรงพยาบาล ตอนที่พี่ยาได้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของ TGLife อะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าโรคหอบหืดเราเอาอยู่ ก็มันมีช่วงหนึ่งนะที่ไปเวียดนาม แล้วเจอฝนตก ฝนตกทั้งวัน อากาศชื้นมาก ซึ่งอาการแบบเนี้ยนะคะพี่ยาก็จะแบบต้องไปโรงพยาบาลเลย วันนั้นก็ติดอยู่บนรถของรถทัวร์ท่องเที่ยวประมาณเจ็ดชั่วโมง เชื่อไหมคะว่าปกติเนี่ยหลอดลมมันจะตีบเลย เพราะว่ามันเหมือนความเครียดด้วยนะคะ ถ้าเครียดเนี่ยมันจะเหมือนจิตสั่งว่าให้เราหอบ ปรากฏว่าค่ะมันไม่ต้องแบบไปพ่นยาที่โรงพยาบาล แล้วแล้วตัวล่าสุดนะคะที่ที่พี่ยาทานไปก็คือบลู เบต้า-จี ค่ะ